จักขีดนี่
ส่ำแขนพอดีนะ
โอ้ ส่ำตัวมันนั่นน่ะเนาะที่ได้งวดที่แล้ว
ตัวแม่ ตัวผู้
มันกัดด้วยนะ
โอ้ย กัดมือกูห่ามึง
เฮ้ย จะไปรอเลย
ก็สวัสดีครับ มาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับ บ่าวไทบ้านอีสานเหนือครับ มื้อนี้มาหาเลาะดักหนูครับ มื้อนี้ครับ บรรยากาศดีๆ ครับ ในชนบท ช่วงแลงๆ ครับ อากาศเย็นๆ สบายๆ ผ่อนคลายอารมณ์ครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับ
โอ้ มื้อนี้มาพ้อกับพรานพจน์นะครับ มื้อนี้ครับ กับพรานนิก ห่างหนูครับ ห่างหนอง โอ้ เพิ่นมาซ้ำของเก่าครับ
ซ้ำไหม
ซ้ำไหม บ่ถืกว่าเพิ่นว่า
บ่ถืก มาแก้มือกัน
แก้มือกันครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มีแต่ขวยใหญ่ๆ ครับพี่น้อง นี่ละพรานนิก มีแต่จะจ้างนั่นเนาะขวย
ลั่นแล้วบ่ถืกว่ะ ต้องให้ตัวใหญ่ว่ะ
ขวยเบิ่งจากขวยนี่คือสิคักอยู่แหล้วเนาะ
ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวลืมครับ ใส่ยามใดกับหายยามนั้น
มัดไว้เนาะ
เออ เดี๋ยว
หมายไว้
หมายไว้สักกัน นี่
เกาอักหลัก
นี่ มันอยู่ขวยเก่านี่ ใส่แมงขวยเก่าเลยจังอ่ะ
นี่ ใส่มันเก่ารถเปียงซั่น
เออ นี่
นี่ครับ เป็นหม่องถุง
หัวขุด
ขวดใหม่ๆ ขี้ใหม่ๆ นะครับพี่น้อง
หมาขวดแล้วมาขวดอยู่ในนี่ไง
เออ มดแดง
ขามันนี่
โอ้ย ยืนใส่ขวยมดแดงเว้ย เออ เต็มขา
ขามันใส่นี่เลย สั่งไว้
ตัดไปครับพี่น้อง นี่ระดับเซียน ก็เริ่มห่างๆแล้วครับช่วงนี้หนู
แม่งควายมดแดง มึงก็บ่บอกเนาะ
จักมันอยู่ไสเป็นหันเห็นมันไต่ขึ้นมา ช่วงนี้ก็สีห่างๆนะครับหนู เขาใส่หลายแล้ว เดี๋ยวถ้ารอฤดูกาลใหม่มันแล้วเนาะ ฤดูกาลนี้มันก็เริ่มบางๆแล้วคนก็ใส่หลาย แต่สิพอได้กินสักตัวสองตัวอยู่แหละมันสิบ่ได้หลายคือแต่ก่อน
มาไปอยู่อัพเดี๋ยวอยู่เบิ่งหาเดินมาอยู่วันเดียว
เนี่ยเบิ่งขี่มันครับท่านพ่นว่า
เปลี่ยน
ขี่ใหม่ๆมีแต่ก่อนนี่ไง
โอ้โหบักใหญ่พุ่นน่ะขี่
เฮ้ย
น่ะ
โอ้ยว่ะ
พุ่นน่ะขี่มันน่ะกองเอเลอยู่พุ่นหูมัน
เป็นโค้งเลย ก็ต้องขี่แน่ๆคน
มันก็ใส่เบิ่งดูบาดทีนี่มันก็
จังแล้วกลับใจใส่
กงแล้ว
กงเนาะ
อันพุ่นน่ะกลับอันนั้นใส่ ปัดกงเลยบาดทีนี่
ปอดใหญ่ค่ะกง
กงใหญ่เลยบาดทีนี้
ใส่ในฮอตหินนั่น มันเคลียร์ข้างหลังดีๆเลยนี่เนาะ มัน พอดี ทุบหน้าปากหูมันเลย
หน้าหูรถบาดทีนี้ เป็นจังได เป็นหนีกูไทยบ่ คือฉลาดแท้ๆหนู
มันคนมากวนมันหลายเที่ยวทีนี้ ลองดีดเบิ้งเนาะ ลองดีดได้ปะ ลองดีดดู นี่ดีดได้ ทดสอบเพียมันมีอย่างมาขังข้างหลังเนาะมันบ่ดีด แต่บ่แน่แหละหนูมันหายทั้งตัวมันขึ้นขี่หลังเนาะ ดีดแล้วบ่ถึก มันขึ้นข้างหลัง
สิว่าจั่งใดอยู่ละ จะไปปั่น ตาคักปั่น
บรรยากาศแต่ช่วงแรกครับพ่อแม่พี่น้อง นี่มัน4 โมงปลาย5 โมงแล้วครับ
เก็บมีดได้เนี่ย
ข้างๆนี่ก็สิเป็นป่าข้าวโพดเนี่ยแหละมันมาหากินแถวนี้ครับ มันสีซุ่มๆแน่ครับมันสิมีน้ำ
ไปคู่สระแล้ว
คู่สระครับ มันจะเที่ยวอยู่ข้างคู่สระเลยครับเที่ยวหากินน้ำอยู่จนแปลนครับนี่มันขอบนี่แม่นเบิดเลย
หนีกูละเงิดแล้ววะ
โอ้ยอย่าไปขวยมดแดง
แต่เดินขี่มันขี่ใส่กับผม มันเก่งบ่เก่งขี่สามารถขี่ใส่กับเลย
หายเสยครับแถวนี้
ออกขึ้นบ่
เข้าไปขี่นะครับแล้วก็บ่กินเงี้ยครับ ขี่ไว้เสย บ่ลั่นครับ ยามขนาดหนูตัวนี้ นี่ก็หลังนึงครับใส่ไว้นี่ทางเที่ยวถึงแปลนอึดตืดครับพี่น้อง ก็พอได้กินอยู่ครับ บ้านนอกบ้านนาเนาะก็อุดมสมบูรณ์อยู่ละ พอได้หาอยู่หากินได้อยู่ละแต่มันแข็งแรงครับ2-3 ปีที่ผ่านมานี่
มาเด้อ ใส่นี่
บ่ไปไสแล้วนี่ มีน้ำกินพร้อม เย็นพร้อม สายนี่
เมียทั้งหุ่นหลอนมานี่
หลอนอยู่ สองอันเด้
อยู่ไหน
<coughs> ทั้งลุ่มแหละที่ผมมัดไว้ ขันหาย
หมายไว้ครับพี่น้อง หายหลายกับแล้ว อันเนี้ยบ่หมายนี่แหละ หาบ่เจอ หลง ใส่แล้วหลง
หลังนี่แล้วเศร้า ตั้งเนี่ยลั่นลากมา
ใส่เบิดเลย สู้กับสู้หลังเลยติ นี่หลังหนึ่ง โอ้ มองอองทอง กินเลย
ไปมาแล้วกันเนาะ
ใบยางก็เริ่มร่นแล้วครับ จักหน่อยก็สิปิดหน้ายางตัวนี้ ทางนี้ ห้วยนี่จ๊ะขนาดครับพี่น้อง ขี้มันใหญ่ๆ ก่อน โอ้ย ซ้ำจอมก้อยมาเนาะ ขี้ใส่โกงพร้อม ยามขนาด
ลั่นพร้อมนะ ขี้ใส่กับพร้อม กินแล้ว กินเมียเบิดอีกต่างหาก ขั้นเทพ
ขั้นเทพอีหลี <laughs> ฉลาดเด้หนู
อันนั้นหางเชียร์ไอ้กับลั่นกินเมียแล้ว ขี้ใส่กับมาพร้อมแล้ว
เหนื่อย สุดยอด
พยายามดักหนูก็นี่มองว่าอันนี้นะ
แสดงว่าขั้นเทพปรมาจารย์แล้วนะหนูตัวนี้
เลยไปหน่อยนึงว่ามันเศร้านะ ห้อยพบกันมันไล่เซิงกันไหม เป็น 10 คน
โอ้ นก
เอาพวกนี้
ไป ท่านนี่ให้มาเบิ่งหยังนี่ ทางเที่ยวมันบ่
ขี่มันขึ้นนี่แหละครับ วน
อ๋อ โอ้ นกขี่ ป๊าด ซ้ำจอมก้อย
นี่เปียกเย็น
เว้ย ดมมึงอีกอยู่
ของแท้ตัวนี้
ของแท้ ถ้าบ่ดมนี่บ่แม่น เดี๋ยวบ่ซิมเบิ่งพร้อม นี่ครับ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาครับ โอ้ มีแต่ป่าแต่เขา
ไอ้จงไปเป็นผู้มึงไอ้
การหาหนูก็คือวิถีชีวิตของไทบ้านอีสานเหนือเนาะ คนพลัดถิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
บอกภาษาอีสานนะครับ แต่ย้ายถิ่นฐานมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายพุ่นเนาะ
ย้ายพุ่นล่ะครับผม
มาอยู่เมืองเหนือครับ นี่ที่ผมอยู่นี่จุดนี้
จังหวัดเชียงรายนี่แหละครับ
ครับ แต่ก็ยังบ่ลืมวิถีแบบดั้งเดิมเนาะ
หน้านี่ก็
หายากโคตรหนูนี่
บ่มีหยังหลายครับพี่น้องหน้านี่ก็ใส่หนู
เลี้ยวเขาเลี้ยวน้ำแล้วเนาะ นี่
หยิบยางไปพิษมายางไม่ใช่
จักหน่อยสิปิดหน้ายางอีก
เฮ็ดหนูกันอีกบาทที่ ปลากับบ่มีหนึ่งห
ปลาก็บ่ค่อยได้หาแรงเนาะ
ไปหาลากด่างน้ำมันกุก
นี่เป็นตลาดอยู่น้ำแห้งเติบแล้วน้ำกก
เออ
บืนเปล่า
มื้ออื่นไปลากรางวะ
เออไปอยู่
เออ
เนี่ยมึงเนี่ยก้อนเนี่ยเบิ่งเป็นแต่คืออยู่
เดี๋ยวพาไปลาก
ไปบ่มือเอื้อน
ไปจ้ะ
ไป
มื้ออื่นลากด่างเด้อพี่น้องเด้อสิไปหาปลาขาวมาสุกมาก้อยสู่กิน
บืน รอครับเบิ่งติดตามตอนต่อไปครับสิมีหลากด่างพร้อม
หาลากด่าง
ก้อยปลา
จะปล่อย
ขาวสดสดๆครับจากน้ำกก
ปล่อยปลาคางน้องมาในน้ำกกเนาะ
อย่าฟ้าคุยจักจะได้บ่ได้บุ
บ่เสียครับผม
แต่บ่ได้ก็เอาบรรยากาศไว้ก่อนแล้วเนาะ พี่น้อง
อ่านกินข้างไรบ่ได้สักเที่ยนี่
ถือว่าเป็น <laughs> อ่านกินไรก็สิบ่มานเองละ
ไปหนาวยังไง มา
ปลาเข้าไปยาม
ไปยามหนูไปเลาะหนูกันครับ
ก็เลยมัน
กำลังนั่งกินเราไปเลาะไปยามหนูกันครับ
ไปเข้าไปจวด
ไป จวดกันตัว เบิ่งดูมันจะหมานบ่
บรรยากาศดีดีครับพี่น้อง เย็น ใส่กับบ่ปานได้ครับพอดีพอดี บ่ถึงกับหนาวปานใด
หนาวเนี่ย ใส่ได้นี่หลายคน
จำมองได้ปะล่ะ ครับพี่น้องมาลุ้นนำกันครับ ถ้าเห็นได้ก็ จักสิถึกบ่ถึกก็บ่ฮู้ดอกครับมันห่างๆละช่วงนี้
โอ้นี่ดิลังหนึ่ง
นี่ลังนี้เขาได้ออกเถอะ
โอ้ย
เห็นแต่ข้าวโพด ก็บ่แน่ละก็ใส่ไข่เขียดไปละได้บ่ได้บ่ได้ว่าครับถ้าได้ก็ดี
มันออกย่ำดึกว่ะ มันออกเผือกย่ำดึก เมื่อคืนไปเบิ่งที่มันอากลากที่บุ นี่ท่านนี่นั่ง
คือเก่า
เขา หนูออกหัวค่ำบ่อยู่
บอกหัวคำบ่วะ คือเก่า
นี่ก็ไม่
ข่อยยังคักข่อยแน่เนาะ
ปันหนูว่าบ่ออกครับ
ออกดึกออกดึก
โอ้ มีฮอยเลือดว่าซั่น จักถืกบ่ถืก ถืกอยู่บ่ เอ้ย หมานครับมื้อนี้ครับ พรานนิก ฝีมือพรานนิกหลังนี่ สุดยอด สุดยอด ตัวใหญ่บ่ เดี๋ยวมาเบิ่งดู โอ้ พี่น้อง โอ้ย เนี่ยมันดึงมาบักไกลเลย พี่ ตายไป
มันไม่ตาย
โอ้ ดิ้นอยู่ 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 อย่าไป อย่าไป ไอ้พ้น อย่าไปดู
ไป อยู่ไหน
แล้วมันต้องหลุดด้วยล่ะ มันหลุดครับ กัดนะ มันกัดนะ ระวังนะ โอ้ พี่น้อง มันไม่ตายเลย สุดๆ เลย
โอ้ หนูน้อย
สีขาวะ
ไงอยู่เด้อล่ะ เดี๋ยวมันหลุดนะ กำหางไว้
หนูน้อยเนาะ
โอ้ บ่น้อย บ่น้อย
แกะเสียกออก โอ้ย ลืมเอาข้าวโพดมาซ้ำ
เก่ามีบ่ เอามาใส่ก็ได้ หลังนี้มันติดแล้วเนาะ
เอา ดึง
รู้หลุดแล้ว เนี่ยมัน
ขาด ขาด
ขาด เอาไปโซ่ดู โอ้โห
มันครับ
มันมานะครับ
ดึงออกมาเมื่อกี้นะครับ
ตกหลุม
โอ้ย ตาย ตาย
ถือครับนะ
โอ้ งามอยู่ จะขีดนี่
ส่ำแขนพอดีนะ
โอ้ ส่ำตัวมันนั่นน่ะเนาะ ที่ได้งวดที่แล้ว
ตัวแม่ ตัว
มัน กัดได้เลย
โอ้ย กัดมือกูห่ามึง
เฮ้ย ไปจะมารอแล้วเลย หลุดพอดี
โอ้ย เกือบหลุดว่ะ
ดึง เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ย บ่ผิดหวังครับมื้อนี้
สุดยอดครับ
โอ้ หนีบขาหน้าครับ
เกือบหลุดครับเนาะ เมื่อวานนี้ดึงมาหลุดพอดี
เกือบหลุดครับ
ใส่ไว้นี่เนาะ
โอ้
ใส่นี่
เบียดออกเลยสิครับน่ะ เกือบขาดไปตัวนี้
หนูรุ่นๆ ครับ
เนี่ยเนาะ แซ่บเนาะ ส่ำเนี่ยพอดี
ตัวแม่กำลังอ้วนๆ โอ้ย มันย่องเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ย
หน้าหนาวเนาะ มัน หนูกำลังมันเลย
มันมีธงตัว
ใส่ไปหลายเลย ส่งงานครับ บู๊
ป๊าด ไว้นี่จ้าจ้า เอ้ย บ่ถือ
โอ้ เจอแล้วครับ อีกแต้มที่สองครับพี่น้อง ตายบ่ ตายไป
พันนี่
สี่แง่เลยบ่ ไงบ่
ตัวใหญ่บ่ พันนี่
ใส่ล่ะ อุ้ย ในพุ่น เสียพันพุ่น ดึงมาเบิ่งดู
ไอ้ดักไว้เมื่อกี้ตัวเนี่ย มือหัวค่ำเนี่ย
นี่ตัวแรกครับ
ไหนวะ
หุ่น ลากลงไปลุ่มหุ่น
โอ้ย
เอ้า ถืกแล้วครับ บักใหญ่
โอ้ย หนูทองขาว
หนูทองขาว อันนี้ก็ถืกแล้วครับ นี่ นี่ โอ้โห สามแต้มครับ
นี่นะครับ
สามแต้ม
ครับ หม่องมันขี่ครับที่ผมบอกไว้
ที่ว่าดมน่ะเนาะ เออ นี่ก็หนูแผง
มันออก
ไง ไงเนาะ ดึงมาเบิ่งดูพานอีก มือบ่ว่างปะ
ว่าแล้ววะ
ไงเลย
เอามานี่พร้อมกัน เออ บ่ตายเลยนี่ เอา ขาดเลย
ขาดไหมตัว
หักไม้น้ำฟาดนะ เนี่ย บักใหญ่เลยครับ
ไอ้
นี่ครับ พรานพลไปจัดมาดู
โอ้ย
ดักไว้หลังสุดท้ายครับ บักเอฟครับผม
คุณนะ
แน่นอน
คุณนะ เบิ่งดู
เต็มปาก
น่ะ ตากล้องส่องดูน่ะ
สุดยอดเลย
ตกห้องเลยคุณน่ะ ปาด
ขี้แตกเยี่ยวแตกก็เด้อ
เออ มันจังสี่ละ มึงคืนมึงขี้ใส่กับกูแต่มึงอย่าจื้อ
นี่
มึงอย่าจื้อ มึงดู มึงอย่าจื้อ เนี่ย บาด
สามแต้มครับ โอ้โห
ช่วงหัวค่ำ
เดี๋ยวมีลุ้นอีกยามมื้อเช้าอีกครับ โอ้โห
อย่าจื้อบาด
นี่สีกไว้นี่ติ นี่หลังนี่สิ
เหยื่อเฮาเบิดวะ เฮาบ่ได้เอาเหยื่อมานำเว้ย
นี่กูวะ เออ หลังนี่แหละที่ผมใส่สุดท้าย
สุดท้าย โอ้ย
นี่ครับพี่น้อง โอ้ โตส่ำกันเลยครับ รุ่นเดียวกัน
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าเนาะ ใหญ่กว่าอยู่ ตัวผู้ตัวแม่ แม่คือกัน
ตัวแม่วะ หนูแม่ รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันครับ ได้สามแต้มครับพวกนี้ โอ้โห
มันๆ แล้ว
ก็พอได้อยู่ครับ พอได้กิน อากาศจังซี่มันกินเนาะ มันอากาศร้อนๆ นี่ โอ้ มื้อนี้สีร้อนๆ ครับ บ่หนาว เหงื่อเหลืออยู่ ใส่ได้อยู่
นี่ผมใส่ขึ้น
เหม็นขี้นะว่าขี้แตก ถือว่าบ่ผิดหวังครับ
หมานแล้ว
หมานครับ มันหมาน สุดยอด
โอ้ย
หนีบมืออีกแล้ว
บาปมาแบกมัน หนีบแต่มือ หนีบแต่หัวเขาหลาย เขาหนีบมือ
บ่ได้เอาเหยื่อมาแล้วครับ เหยื่อเบิด
บอกว่ามีขี้บักใหญ่เนี่ย มันบ่แม่นตัวนี้
เผลอๆ มันสิมาอีก
เห็นขี้อันนั้นนี่
หนูนกขาวแล่นก่อนเนาะ
เออ มันแล่นก่อน
ถึงหนูนกขาวก่อนใช่ไหม หนูนกขาวก็กินได้กันครับ ปิ้งแซ่บเหมือนกัน
ต้องหาหอยซอยด้วย
หาเหยื่อกันมีบ่หอยบ่
เห็นแล้ว
เบ้ย
สุดยอดครับ ให้พรานนิก ให้พรานนิก
ว่า พรีเซนเตอร์เนาะ
โซโดเนี่ย มาดู มานำกันเนี่ย พรานนิกกับพรานพลครับ
โอ้ ฝีมือแน่นอนนี่แหละครับ
มาใส่นำกันครับ
หลังจากอาทิตย์ที่แล้วบ่ได้ใส่เนาะ มื้อนี้มาเริ่มใส่
ตายไปเนี่ย มันคืออ้าปาก
มันใกล้ มันทันได้ตายดี
อย่าสิย่าน อย่าสิย่าน เอาจับนี่ จับ
พรานย่านหนู
จับรถ
โอ้ย ถ่าย โอ้
เอา อุ้
ย บ่ผิดหวังครับเนาะพี่น้องเนาะ บ่ธรรมดา พรานพลนี่กับพรานนี่กับฝีมือหลายกาจเหมือนกันครับ
ได้ ครับ หมานหมานมื้อนี้
ขนาดว่ามัน
หมาน
ห่างๆ แล้วเนาะหนู เพิ่นยังได้กันอยู่เลย
เอ้ย มื้ออื่นเช้ามา ใส่ ลุ้นกันอีกไหม
ครับ ดูอันนี้
มักกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ
อดบ่ได้แท้ มื้ออื่นเช้า
กลับบ้าน เดินทางกลับบ้านครับ บ่ผิดหวังครับ มื้ออื่นเช้าลุ้นกันอีก
แล้วมื้ออื่นครับ มื้ออื่นไปไล่ด่างน้ำกกอีกครับ มื้ออื่น
จัดไปเลยครับพี่น้อง
สายๆ รอแดดมันขึ้นครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมายามกลับอีกรอบนึง อีกเทื่อนึงครับ
พรานพลคือลิ้นแข็งแท้
อยู่บ้านก็หาความสุข ยามมื้อแลงก็แก่เล็กแก่น้อยละ ยามมื้อเว็นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วเนาะ
หมานๆ จวดๆ เด้อ
ไป พ้อกันมื้ออื่นครับ ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวสิมีอัด
เดี๋ยว ไอ้นี่ จบคลิปแค่นี้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าพ้อกันใหม่ครับ
ครับ นี่ เนี่ย ผลงานครับ
มื้ออื่นเช้ามารอกันใหม่ครับ
บ่ผิดหวังครับพี่น้อง จวด